หก อันดับสุดยอดหูฟังจาก EGA มีรุ่นไหนบ้าง มารับชมกันได้เลยครับ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ คำเตือน การจัดอันดับในครั้งนี้เป็นเพียงการจัดอันดับตามความคิดของผม ไม่ได้เรียงตามราคา แต่เรียงตามความชอบของผม ใครชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์จัดอันดับของตัวเองมาได้เลยครับ เริ่มกันที่อันดับที่ หก กันก่อนเลยกับหูฟัง EGA Type H5 คุณภาพเสียง ห้าจุดหนึ่ง Stereo พอร์ตการเชื่อมต่อมี สาม พอร์ต เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ และแจ็ค สามจุดห้า สอง พอร์ต ทำให้ใช้งานได้หลากหลายแพลตฟอร์มเลยครับ ที่พิเศษมาก ๆ คือรุ่นนี้มีให้เลือกถึง สาม สีกันเลยทีเดียวครับ มีสีแดง สีเขียว และสีดำ เหมาะมาก ๆ กับคนที่เบื่อสีหูฟังแบบเดิม ๆ ไฟ แอล อี ดี ที่โลโก้ หูฟังมีน้ำหนักที่เบาและวัสดุค่อนข้างยืดหยุ่นมากเลยทีเดียวครับ ในระดับราคาไม่เกิน สี่ร้อย เรียกว่าคุ้มค่ามากที่สุดในตลาดตอนนี้เลย อันดับที่ ห้า EGA Type H4 สุดยอดหูฟังที่โดดเด่นเรื่องไฟ อาร์ จี บี เพราะมีแผงแสดงไฟ อาร์ จี บี ที่ใหญ่มาก ไฟแรงสะใจแถมวิ่งลื่นๆเลยด้วย เปลี่ยนสีไฟได้ที่ตัวหูฟังอีกต่างหาก คุณภาพเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง Surround ที่มาพร้อมกับซอฟต์แวร์ให้ปรับแต่งแบบอิสระ ไม่ว่าจะเป็นเสียงกลาง ต่ำสูง หรือแม้แต่การปรับเสียงไมค์ก็ทำได้ หูฟังเป็น full size ขนาดเรียกว่าใหญ่เลย คนที่ชอบหูฟังใหญ่ๆ H4 น่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีครับ รุ่นนี้เสียงเบสมาในระดับหนึ่ง เอาไปฟังเพลงดูหนังสะใจใช้ได้เลยทีเดียว แต่เล่นเกมก็ไม่ขี้เหร่นะครับ เสียงไมค์อยู่ในระดับที่สื่อสารชัดเจน พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ Gold Plate อันดับที่ สี่ EGA Type H9 หูฟังดีไซน์เท่ไม่เหมือนใคร ไมค์เป็นไมค์สั้น แต่ไม่น่าเชื่อว่ารับเสียงได้ครบและชัดเจนเลยทีเดียว พอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ที่สวยกว่ารุ่นอื่นอีกนะครับ การใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ นี่ผมชอบมาก ปรับเพิ่มลดเสียงที่หลังหูฟัง ตรง headband ทำมาจากอลูมิเนียมทำให้แข็งแรงและยืดหยุ่นมาก เสียงเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง จำลองแบบ built-in ไม่มีซอฟต์แวร์ ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยครับ กับคนที่ไม่ต้องการปรับอะไรให้วุ่นวาย แค่เสียบก็ใช้งานได้เลย เสียงมาครบทุกย่าน เสียงดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ เบสพอดี เสียงกลางทำได้ดี จึงเหมาะกับการเล่นเกมเป็นอย่างมากเลยสำหรับ H9 อันดับที่ สาม EGA Type H7 เป็นหูฟังที่ผมกล้าพูดเลยครับว่าถ้าใครชอบกระหึ่มกระหึ่มเบสมาแน่นๆ H7 นี่สุดๆแล้ว หูฟังมี สาม สีนะครับ มีสีแดง สีดำ และสีชมพูที่เป็นสีพิเศษ จริงๆ แล้วเรื่องของฟังก์ชันต่างๆของรุ่นนี้แทบจะไม่ได้แตกต่างกับหูฟังรุ่นอื่นของ EGA เลยครับ แต่อย่างที่ผมบอกว่ารุ่นนี้เสียงเบสมาแน่น เล่นเกมดูหนังไปสุด นั่นเพราะว่าตัวนี้มีค่า Speaker Impedance สูงถึง สามสิบสอง โอห์มเลยทีเดียว เสียงไมค์เองก็ชัดมากถึงขั้นเอามาใช้งาน voice over ได้เลยครับ มีไฟ อาร์ จี บี ที่ไม่ใหญ่และเล็กเกินไปจนรำคาญสายตา ตัว headband เป็นเหมือนโฟมรองหัว อาจจะแข็งไปหน่อยสำหรับบางคน แต่สำหรับผมโอเคแล้วนะครับ H7 มีซอฟต์แวร์รองรับการใช้งานอย่างละเอียดด้วยนะครับ โดยรวมแล้วถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียวครับ มาถึงอันดับที่ สอง แล้วนะครับ กับรุ่นนี้เลย EGA Type H6 ผมให้ H6 เป็นอันดับ สอง เพราะว่าเรื่องเสียงเองเนี่ยเทียบกับรุ่นอื่นๆ คืออยู่ในระดับที่ดี แต่การสวมใส่ผมกล้าพูดเลยว่ารุ่นนี้ใส่ง่ายและสบายมาก H6 มีให้เลือกถึง สอง สีครับ คือสีดำและสีชมพู ทุกอย่างแทบจะใกล้เคียงกับ H7 เลย ทั้งระบบเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง และซอฟต์แวร์ที่สามารถใช้งานร่วมกับ H7 ได้ มีไมค์ที่คมชัด แต่ไปเฉือนกันตรงความสบายในการสวมใส่แค่นั้นเองครับ เสียงเบสจะไม่ได้เท่ากับ H7 แต่ทำได้ดีในระดับราคานี้ ถ้าเน้นเล่นเกมแนะนำเลยครับ EGA Type H6 ไม่ผิดหวังแน่นอน และอันดับที่ หนึ่ง กับหูฟังตัวท็อปของเรา EGA Type H2 Pro H2 Pro นี่ถือว่าเป็นหูฟัง gaming ที่ครบเครื่องที่สุดในทุกด้าน ทั้งเสียงที่สามารถปรับได้ สาม โหมด ผ่าน Multi Audio Channel ใช้งานง่าย ใช้กับแพลตฟอร์มอื่นได้หมดแทบจะไม่มีปัญหาใดๆเลย ไมค์เป็นไมค์แบบยาว ปรับดัดได้ อุปกรณ์ภายในกล่องให้มาเพียบให้มายันที่กันลมสำหรับไมค์เลยครับ แต่รุ่นนี้ไม่มี อาร์ จี บี แอล อี ดี อะไรเลยนะครับ ซึ่งผมชอบมากๆ เวลาใช้งานนานๆใส่นานๆไม่ปวดหู คนใส่แว่นก็ใส่สบาย หูฟังให้อารมณ์เหมือนหูฟังนักบินเลยครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเก็บเสียงหูฟังเก็บได้ตึ๊บเลยครับ กับฟังก์ชัน Passive Noise Cancelling ไม่ต้องพึ่งพาซอฟต์แวร์ใดๆ หูฟังเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง จำลองให้มากับตัวหูฟังเลยเรียบร้อย การปรับเพิ่มลดเสียงหูฟังและไมค์ทำได้ง่ายๆ ผ่าน Multi Audio Channel ใครอยากทราบอะไรเพิ่มเติมไปดูรีวิวตัวเต็มที่ผมเคยทำไว้ในช่องได้เลยครับ ราคาอาจจะสูงไปหน่อยแต่คุณภาพจัดเต็มคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปแน่นอนครับ ใครกำลังหาตัวจบอยู่ EGA Type H2 Pro ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ หก อันดับสุดยอดหูฟังจาก EGA เพื่อนๆ คนไหนเล็งรุ่นไหนไว้บ้างก็ลองไปสอบถามตามร้านประจำของตัวเองดูนะครับ สุดท้ายนี้เพื่อนๆ มีอันดับหูฟังของ EGA ในดวงใจรุ่นไหนบ้าง ลองคอมเมนต์มาให้ผมอ่านด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ